สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่พวกน้องมีความสุขหลายพวกอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะ
แม่
มีอันหมูอันนี้คือหมูน้องน้ำฝนเองสื่อห่อนเนาะอันนี้ก็น้องวาดอันนี้น้องน้ำฝนส่วนอันนี้ก็น้องใบหม่อนเนาะ พี เอฟ ซี มื้อนี้พวกน้องก็สิพากันมาอันตำข้าวปุ้นเนาะ พี เอฟ ซี เนาะอันก็มีสีสารสีสอยก็ตำข้าวปุ้นเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะ พี เอฟ ซี อย่าลืมติดตามชมเอาเป็นว่าไปตามกันเลยเนาะไปเลยไปเบิ่งกันเลยเนาะ พี เอฟ ซี ใครไม่เพิ่งออกอีกแล้ว
แต่ว่า
ไผสิเป็นคนตำใบหม่อนหรือวาด
วาดวาด
ตำติ
สี่สาวเฮากำลังสีอันตำข้าวปุ้นเลยเนาะน้องวาดเป็นคนตำมีหยังแหน่น้องวาดนี่
มีแป้งนัวแล้วก็น้ำตาลเนาะใส่ส่ำนี้ล่ะ
แล้วก็บักเพชรผักเทียมเนาะแม่นบ่
แม่น
มื้อนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเนาะ พี เอฟ ซี เนาะปกติก็หลินนำกันสี่คนนี่แหละเนาะ พี เอฟ ซี มื้อนี้ก็พร้อมหน้าพร้อมตากัน
หน้ามักเล่นดิ
เล่นเนาะ
<laughs> มีความสุข มีความสุขหลายพร้อมหน้าพร้อมตากันมื้อนี้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นใส่น้ำแหละ
ขอบคุณนะมาใส่น้ำใส่
ตอนนี้อันน้องน้องหอนกำลังออกไปเอาหมกเพชรเนาะ พี เอฟ ซี เอาหมกเพชรบอกมายัง
หมากบักแล่นกับมังนาว
มักเล่น <laughs> เนาะ มาเล่นกับมังนาวมาแล้ว
เอาเอาเท่าไหร่ช่วยเอาเสียซักหมา
สองมาสองมา
แล้วตอนนี้น้องหวายกำลังสิปาดมักเล่นลงเนาะ พี เอฟ ซี
มักเล่นกับมะกอก
แม่น
อยากกินมะกอกเลยเห็นกะ
มักเล่นนี่ก็สีงามเนาะ พี เอฟ ซี
มะกอก
ไป พี เอฟ ซี ให้น้องหวายตำน้องหวายเพิ่นตำแซ่บที่สุดในอันกลุ่มเนาะ พี เอฟ ซี เนาะเห็นสมมุติว่าเฮ็ดกินหยังก็มีแต่น้องวาดเนาะ พี เอฟ ซี เนาะ
แม่นน้องว่าเพิ่นแกงหน่อไม้แซ่บแฮ
แม่น
ง
ตอนน่ะกินแกงหน่อไม้เนาะน้องวาดเฮ็ดแซ่บๆตอนนี้กำลังสิเอาข้าวปุ้นใส่โคกเลย ตอนนี้ก็เอาข้าวปุ้นซื้อโคกแล้วเนาะ พี เอฟซี
ผู้ใดโซมา
ตอนนี้กำลังสีอันเหือกเลย
บ่แม่นของกู
สีสีก็เป็นน่าทานมากเลย พี เอฟ ซี หับห้องว่าสสวัสดตำนี่น้องว่าตำนี่เผ็ดเนาะ พี เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นมักกินเผ็ด
น้องก็มากินเผ็ดนำเด้
แต่น้องน้ำฝนนี่กินเผ็ดบ่ได้เนาะต่างหมู่น้องอันห่อน้องวาดน้องใบหมอนกินเผ็ดได้แต่น้องน้ำฝนนี่กินเผ็ดบ่อยากได้
ขออนุญาตนิดหนึ่งด้วยทุกคน
น้องใบหมอนเพิ่นก็ไปปูสารน้องน้ำฝนก็สิไปปูซอยเพิ่นเนาะ
ก็บ่พอก็บ่พอปลาแดกเนาะ พี เอฟ ซี ก็สิเติมปลาแดกลงหน่อยหนึ่ง
อันนี้บ่เอา
เฮาก็สิตักใส่จานเลยเนาะตำตำข้าวปุ้นของเฮาสีตำข้าวปุ้นของเฮาก็สิเป็นแบบนี้เนาะ พี เอฟ ซี ยังให้มันเห็นเลย
มาเลยหมอนมันไหม
เห็นแล้ว
ลงมือเลยเนาะ พี เอฟ ซี ไปกินกันเลย ซีมือน้องว่าตามนี่ที่แซ่บที่แซ่บสำเร็จเนาะ พี เอฟ ซี
แต่แสบแห้งนะอันนี้
นี่
สุพรรณคือพอตัดก่อนเนาะสุพรรณเอาไม่ผัก
มีบ่ผัก
นี่ผักอ่อน
เอามัน
บ่แซ่บ
อืม
ใส่อ่อน
แซ่บเว้ย
เอา
มึงว่าตอนไหน
เอาแบบแสบแห้งนะ
แซ่บเลยเนาะพี่ พี เอฟ ซี ซีมือน้องวาดเฮ็ดนี่แซ่บบ่คือแซ่บบ่เคยเปลี่ยนเลยนะ พี เอฟ ซี ถ้าแม่นอันชุดว่ายามน้องวาดบ่อยู่นี่มีน้องน้ำฝนน้องใบหม่อนน้องหอนนี่เฮ็ดกินน่ะ <laughs> บ่แซ่บบ่ได้เลยเนาะถ้ามีน้องวาดนี่ค่ะได้อยู่เนาะพวกน้องอยู่สามคนนี่เฮ็ดหยังก็บ่ได้ได้แต่ว่ามันบ่แซ่บเนาะ พี เอฟ ซี
เฮ็ดยังบ่เป็นเลย
ส่วนน้องวาดนี่ แม่นส่วนน้องวาดนี่เฮ็ดแซ่บ
หอมมะกอก
น้องไปหม่อนเพิ่นก็ตอนนี้กำลังล้างผักนะ พี เอฟ ซี
กูอยากออกอ่ะ ยังไม่ได้กินของเพลงกันกระเพาะเลย
น้องน้ำฝนก็นึกว่าสิเผ็ดเนาะ พี เอฟ ซี คือว่าตอนน้องวาดใส่อันน้องเพชรในโคกกับบอกหลายๆเพราะว่ากินผัดบ่เผ็ดเนาะ พี เอฟ ซี
ธรรมดา
แม่น คือว่าน้องวาดก็ใส่หลายอยู่ใส่จังหมาก
อ่ะบ่ฮู้คือกันเนาะบ่ได้นับ
สมัคร พี เอฟ ซี กินไปกินมาว่าสมัคร
มือได้พัก
เอาเรื่องก่อนพักค่ะมากินก่อน
ไปเจ็บคอ พี เอฟ ซี จะเป็นหยัง กูใส่กินน้ำเย็นหลาย
มาหายามอนเลย
พักก็ได้มาเลยเนาะ พี เอฟ ซี เราไปหม่อนกระลางมาแล้ว
ได้
พวกน้องขออนุญาตใส่มือนำเด้อ
ได้แล้ว
ได้กลิ่นหอมมะกอกนะ พี เอฟ ซี น้องน้ำฝนนะเป็นคนมักกินอันตำกับปุ่นกับผักกะหล่ำอยู่แล้วนะ พี เอฟ ซี แห้งอาหารปวดเลยอันนี้ฮะตำแบบนี้
น้องวาดก็เริ่มอิ่มแล้วเนาะนั่งเบิ่งน้องน้ำฝนกับพวกน้องหอยน้องน้ำหม่อนกิน
อืม พี่เห็นไหมเนี่ย
กินข้าวมาแล้วก็เลยอิ่มไว
อืมของเราขับมาแล้วเนาะ
แม่น
แต่พวกน้องสามคนนี้ยังไม่ได้กินข้าวก็เลยหิว ยังไม่ได้กินข้าวแต่มากินตำก่อนเลยเนาะ พี เอฟ ซี เก็บเก็บก็พอแล้ววันนี้
ชุบเพิ่นยาบ่เข้า
เอามาก็ได้ตั้งไว้ก็ได้ตอนนี้ก็น้องใบหมอนก็เอาข้าวมาให้เนาะ พี เอฟ ซี น้องน้ำฝนก็ลืมบอกไปเลยนะ พี เอฟ ซี เนาะ อันนี้ก็มาตำอยู่เฮือนน้องใบหม่อนนะ พี เอฟ ซี เฮือนน้องใบหม่อนเครื่องครบกูหมู่เลย ก็เลยมาตำเฮือนน้องใบหม่อน
เพราะว่า เพราะว่า
น้องวาดกินแล้วน้องวาดก็สิขอตัวไปล้างมือก่อนเนาะให้น้องน้ำฝนกับน้องฮอนและน้องใบหม่อนกินถ่าเนาะ
ก็เครื่องเครื่องให้น้องไม้หม่อนครบแม่นแม่เฒ่าน้องไม้หม่อนน่ะแบบว่าเรามักไปตลาด
ไปก็ซื้อมาบ่ขาดเฮือเลยแม่นบ่
แม่น
ส่วนแม่เฒ่าพวกอันพวกน้องก็โดนๆไปตลาดเทื่อหนึ่ง
บ่ค่อยลง
แม่นเครื่องก็บ่อยากครบ
เขาเป็นพอนอนกับพากันเป็นหวัดเบิด
อืมแม่นหึนั่งบ่
เขากินจังซี่เลยว่าน้องว่าไปล้างมือก็สิสิได้นั่งล้างมือแล้วบ่เนาะ วาด
ผักกะหล่ำนี่ก็
แล้วแล้วบ่
ผักกะหล่ำนี่ก็กรอบนะ พี เอฟ ซี
ล้างมือล้าง
น้องแบบเป็นหนังหลินสไลด์อยู่นะ พี เอฟ ซี น้องมอนนี่ พี เอฟ ซี กับได้พากันกินตามอิ่มแล้วน้องน้ำฝนกับสิหายน้องว่าเป็นคนจบคลิปเลยเนาะ
น้องวาดก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี เนาะ
เฮ็ดเด
ขอบคุณ พี เอฟ ซี ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบคลิป จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกน้องสองคนในคลิปต่อๆไปเนาะ ต่อไปนี้พวกน้องก็สี่พวกน้องทั้งสี่คนก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
มอน บ๊ายบาย
บาย